อยู่น้ำเงิน7ต่อน้ำเงิน7ต่อ อยู่น้ำเงิน7ต่อน้ำเงิน7ต่อ โอ้โหโดนเตะหงายท้องเลยอยู่น้ำเงิน10ต่อน้ำเงิน10ต่อน้ำเงิน10ต่ออ้าวโดนเข้าไปเอาเป็นกระสอบทรายเลยเว้ย อยู่น้ำเงิน10ต่อน้ำเงิน10ต่อ แดงมีศอกอ่ะ อยู่น้ำเงิน8ต่อ10รอง โอ้โหแยกไม่ตกจริงลูกเข่ากระทุ้งเข่าดักเนี่ยสมาชิก อยู่น้ำเงิน8ต่อน้ำเงิน8ต่ออ้าวแดงอ้าวอยู่น้ำเงิน8ต่อโอ้โหจะไป สาดเข้าไปดิแข้งกับเจาะยางเข้าไปดิ อยู่น้ำเงิน8ต่อน้ำเงิน8ต่อ น้ำเงิน13ต่อ โอ้โหหนีไม่ออกจริงลูกเนี่ยลูกเข่ากระทุ้งหนีไม่ออกสมาชิก อยู่น้ำเงิน15ต่อน้ำเงิน15ต่อ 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 โอ้20ต่อ20ต่อ20ต่อ โอ้โหจับน็อกยังได้เลยนะเนี่ยพูดถึงเนี่ย หมด4ขึ้น5ไม่เหมือนเดิมแล้วครับยอดเหล็กเพชรลูกเตะลูกเตะลูกบาดยังพอกันได้แต่ว่าลูกเข่าโยนนี่ ลูกเข่าดักเสียบนี่แก้ไม่เป็นเลย
เราไปไม่เป็นใช่ไหมพอแทงซ้ายเราจะมีตั้งมีอะไร พอแทงขาหน้าเราไปไม่เป็นเราไม่มีเคาะไม่มีฮุก ดีแล้ว
ก็อย่างว่าครับลูกขวางแทงขวางแทงครับ
ต่อยยากต่อยยาก ต่อยยากต่อยยาก
ไม่ใช่ลูกกอดแทงนะแต่ว่าก็ไปโดนลูกยืนแทงอ่ะ
มันเตะขา
ลูกยืนแทงลูกเดียวเลยนะครับ
เจอแข้งซื่อๆบ่ลูกนั้นบ่เป็นหยังดอกมันเจอแข้งนั่นแหละ
ไปดีแล้ว
เอ้า
ก็
โอเค
<coughs>
มีแห้งอยู่ดอก
แหมไม่ธรรมดานะ
แดงไม่หมดแต่ว่าไล่ไม่จนช่วยอะไรไม่ได้
ก็คุณประภาวินนะครับประภาวินหงเอกครับสวัสดีครับคุณลุงดำคุณบิ๊กชาวไร่คุณอดิศักดิ์คุณ เพียรโสภาครับทุกคนเลย แสงมณีอยู่ไหน เอาแสงมณีมาเจอรุ่งกิจเหรอ
เป็นไงบ้างครับพี่โบต้าวันนี้
ก็
ผลงาน
ถือว่าโอเคนะโอเคแต่ว่าเราไปเสียเปรียบลูกแทงเขาสามยกดูดีอยู่
ครับ ครับ ครับไฟต์นี้ดูร่างกายดีดีมากเลย
ดีครับดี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 ไม่หมดอะแต่ว่าเราไล่เขาไม่จนมันช่วยอะไรไม่ได้อย่างนี้เราไม่หมดเราไม่ได้แพ้กำลัง
ครับ ครับ เป็นเพราะว่า รูปร่างเสียเปรียบด้วยไหมพี่
ใช่ใช่เสียเปรียบแล้วเราเสียเปรียบแล้วก็ เขาทำอะไรเห็นอะเราต้องทำให้เขาแบบเจ็บอะ
ครับ ครับ
เจอลูกแทงสองสามทีมันก็เห็นละ
ครับ
ยังไงมัน
แต่ขาพี่เขาหนักไหม
หนักครับ
หนักไหมตอนโดนนี่คิดว่าเราต้านอยู่ไหมตอนโดนแรก
ยกสองก็ เจ็บครับเจ็บก็เลยไม่บังครับแทงอย่างเดียวเดินแทง
ๆอืม อืม ยอดเหล็กเพชรร่างกายไฟต์นี้เป็นไงครับตามที่เราได้
พี่เขาก็มาดีนะครับผมว่าก็แต่ก็ช้าไปนิดนึงครับ
ครับ อ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนี่วันนี้ถือว่าชกละเอียดมากเลย
ก็ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วก็ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งของเวทนี้ครับก็ไฟหน้าก็ติดตามเชียร์ครับจะทำให้เต็มที่วันนี้ครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผมยินดี
ครับผม